เฮ้ย มาได้ไงเนี่ยไม่สู้ไม่เสียงเลย
ก็อยากมาเช็ค เป็นห่วงพี่ ว่าพี่เป็นไงมั่งอะ
โอเคสบาย
ไหนไหนไหนเอามาดูหน่อย
อื้อหืออันนี้
อืมโอเคเลยนะเนี่ย แต่พี่รู้ไหม มันมีวิธีที่จะทำให้พี่ได้คะแนนห้าดาวด้วยนะ
พี่ว่าพี่ก็พอนะทำไมต้องได้ห้าดาวด้วย
แหมการทำงานน่ะมันก็ต้องทำให้ดีที่สุดเลยพี่ ยิ่งถ้าพี่ได้คะแนนดีๆเครดิตพี่ดี งานพี่ก็จะเยอะขึ้นไปด้วย
พูดจาดีนี่เอ้าว่าไงวิธีอะไร
หนทางพิชิต ห้าดาว
ขั้นตอนการเตรียมตัวเบื้องต้นก่อนออกไปให้บริการมา เตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมบริการ ตรวจเช็คสภาพความพร้อมของรถยนต์ เตรียมเหรียญและเงินทอน เตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมก่อนรับงาน พร้อมนะ
พร้อม
เริ่มต้นการให้บริการ ยิ้ม และกล่าวคำทักทายเสมอ เปิดประตูรถและช่วยยกกระเป๋าสัมภาระขึ้นหรือลงจากรถ สอบถามเส้นทางที่ลูกค้าต้องการใช้เดินทาง และสอบถามลูกค้าก่อนเสมอหากต้องการใช้ทางพิเศษ
สวัสดีครับ คุณลูกค้าต้องการจะให้ไปส่งที่หมู่บ้าน จี ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ทราบคุณลูกค้ามีเส้นทางที่แนะนำหรือว่าจะให้ผมขึ้นทางด่วนดีครับ
ทางด่วนแล้วกันค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากครับ
ในระหว่างการให้บริการ ขับขี่ด้วยความปลอดภัย ขับรถตามกฎจราจร ไม่ขับรถเร็วหรืออันตราย อำนวยความสะดวกภายในรถ ปรับความเย็นภายในรถ
ไม่ทราบแอร์เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกค้าร้อนไปไหมครับ
กำลังดีค่ะ
ระมัดระวังน้ำเสียง และจำกัดบทสนทนาในระหว่างการเดินทาง แสดงกิริยาสุภาพ และให้บริการด้วยความนอบน้อม
น้ำข้างหลังดื่มได้นะครับคุณลูกค้าพอดีผมเอาไว้สำหรับให้บริการครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
จัดเตรียมน้ำดื่มหรือลูกอมภายในรถ หลังจากจบการให้บริการ กล่าวคำขอบคุณเมื่อจบการให้บริการ กล่าวคำขอโทษหากลูกค้าได้รับความไม่สะดวกจากการให้บริการ
ถึงที่หมายแล้วครับ ตรวจสอบของมีค่าด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เชิญชวนลูกค้าให้คะแนนการบริการที่ ห้า ดาว
ขอบคุณนะครับรบกวนให้คะแนนผมห้าดาวด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่
สบายสบาย ห้าดาว
เยี่ยมมากพี่แต่เนี่ยมันเป็นแค่ข้อควรทำ มันยังมีข้อห้ามอีกนะพี่
ผมไม่ทำอะไรร้ายแรงอยู่แล้ว ก็แค่ไม่กินเหล้าไม่พูดคำหยาบ เบสิก
บางอย่างนะพี่ถ้าพี่ทำไปแล้วเนี่ยนะพี่โดนร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยอาจจะใช้แอปไม่ได้อีกเลยนะพี่
จริงเหรอ
จริง พฤติกรรมต้องห้ามหากทำแล้วจะโดนระงับบัญชีถาวร
ห้ามถ่ายภาพนิ่งหรือบันทึกวิดีโอของผู้โดยสาร
น้องจ๊ะ
ห้ามแตะเนื้อต้องตัวผู้โดยสาร
จำพี่ได้ไหมอ่ะที่เคยไปรับน้องอ่ะ
ห้ามติดต่อผู้โดยสารหลังจากจบงานไม่ว่ากรณีใดๆ
น่ารักจังเลยนะครับ
ห้ามสนทนาหรือแสดงพฤติกรรมลามกอนาจาร
ฟุตบอลทีนี้มันไม่ได้เรื่องเลย
ห้ามพูดจาไม่สุภาพหรือวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น
พรรคการเมืองพรรคนี้ไม่ได้เรื่องเลย
งดออกความเห็นที่นำไปสู่ความขัดแย้ง ห้ามเก็บบันทึกหรือนำข้อมูลของผู้โดยสารไปเผยแพร่ทุกกรณี
โอ้ห้ามอย่างเยอะแยะ งั้นผมตั้งใจขับรถเงียบๆดีกว่า
ก็น่าจะดีสุดแล้วครับพี่อ๋อ มันยังมีพฤติกรรมต้องห้ามในการใช้แอปพลิเคชันนะครับพี่เช่นการปลอมแปลงบัญชีผู้ใช้
เฮ้ยมันเป็นยังไงนะไอการปลอมแปลงบัญชีผู้ใช้เนี่ย
ก็หมายถึงการปลอมเป็นลูกค้าและเรียกงานให้ตัวเองไงพี่ หรืออย่างแบบที่ผมทำนี่ไง ให้คนอื่นเนี่ยปลอมเป็นพี่แล้วออกไปขับให้รถให้ลูกค้า
มานี่พี่นอกจากนั้นน่ะมันยังมีพฤติกรรมที่เสี่ยงอาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะ
อืม
มาดูข้อแรกเลยนะพี่กดรับงานมาแล้วเนี่ยพี่จะไปกดส่งเลยเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้นะครับพี่ พี่กดรับงานมาแล้วเนี่ย แต่พี่ดันไปให้ลูกค้ายกเลิกแล้วดันแอบไปรับเขาเนี่ย ไม่ได้เช่นเดียวกันนะพี่
ไม่ได้อีกด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุดท้ายเลยนะพี่กดรับงานมาแล้วแต่พี่ไม่อยากจะไปซะงั้นพี่ไปให้เขายกเลิกเนี่ยให้ลูกค้ายกเลิกนะครับ
อืม
ผิดเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้การใช้แอปที่มีความเสี่ยงยังอาจทำให้ถูกระงับบัญชีอีกด้วย คุณอาจถูกระงับบัญชีหากใช้แอปที่มีความเสี่ยง ใช้สมาร์ทโฟนที่ผ่านการดัดแปลง เช่น root Jailbreak ใช้แอป GrabDriver ที่ไม่ได้โหลดผ่าน App Store หรือ Play Store ติดตั้งแอปปลอมตำแหน่ง จี พี เอส
สุดท้ายแล้วเนี่ยพฤติกรรมต้องห้ามที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยการทุจริตเนี่ยมันผิดร้ายแรงมากนะครับ
ละเลยการตรวจสอบการชำระเงิน
ค่าบริการสองร้อยบาทนะครับ
เรียกเก็บค่าบริการเพิ่มโดยไม่แจ้งล่วงหน้า หรือคิดเงินเกินราคา การลักทรัพย์และทุจริตจากการเคลมสินค้า
ถ้าเราทำตามข้อแนะนำและหลีกเลี่ยงข้อห้ามพวกนั้น นอกจากพี่จะได้รับคะแนนเต็มห้าดาวแล้วคุณลูกค้าและตัวเราเองเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยในการเดินทางด้วยนะครับ
โอเคเลยขอบคุณมากนะครับสำหรับคำแนะนำ แบบนี้พี่ทำได้อยู่แล้ว สบาย